เฮ็ดจั่งซี้มีความสุขบ่ครับพ่อ
ฮ้วยก็ดีเด้อล่ะยามอันนั้นก็พอได้ขายให้เขาอยู่
อืม
เออ เพราะว่าเขาไปขายกับตลาดแม่นบ่เขาก็มาเบิ่งเอากล้วยแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เออก็พอได้มื้อละมื้อวานก็ได้สองสามร้อยอยู่เดะล่ะเมื่อวานก็ได้เอ้อเขาไปใส่กฐินแหน่แม่นบ่ล่ะ
อืม โอ ครับเราก็ได้มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ก็ก็ไคกว่าเราอยู่ซื่อๆเออ
ครับผม มีความสุขทางใจเนาะพ่อเนาะได้เฮ็ด
เออซั้นตั่วเนาะเออคันเราสนใจเออเฮ็ดหยังมันก็ไคอยู่ดอก
อ่า ครับผม
เออคันเราบ่สนใจมันก็จั่งซี้แหล้วก็ปล่อยไปก็หญ้าหลายๆติ
อ่า
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
แนมไปก็บ่สบายหูสบายตาเนาะพ่อเนาะเห็นจั่งซี้แล้วโอ้ก็ชื่นอกชื่นใจเด้อครับพี่น้องเขียวนะครับ
แม่นแม่นอยู่ เออ เออแต่ว่าคันว่าขี้
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับข้างบ้านนะครับพี่น้องอ่าพิกัดอยู่ตำบลนาเจริญนะครับบ้านนาเจริญตำบลนาเจริญนะครับพี่น้องอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานะครับเนาะโอ้เพิ่นเฮ็ดสวนได้งามแฮงครับได้ครับพี่น้องกกกล้วยก็งามดีแฮงนะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนพ่อครับ
เออ
พ่อครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับพ่อ
เออผมนายพลบุญญาครับเออ
ครับผมเอิ้นเป็นพ่อหยังครับผม
มัน เออพ่อพลก็ได้
พ่อพ้นเนาะครับเนาะ
เออพลแม่น้อย
อายุจักปีแล้วครับตอนนี้
ห้าสิบสามปีครับ
ห้าสิบสามปีพื้นที่ที่อีพ่อเฮ็ดอยู่นี่เป็นพื้นที่จักไร่ครับพ่อ
อืม หวยทั้งหมดอยู่นี่มันประมาณสามไร่
สามไร่เองแม่นบ่ครับ
เออทั้งทั้งทั้งสานำ
อ๋อรวมทั้งสา
ครับผม
กับปลูกพืชผักแล้วก็ปลูกไม้ผลแล้วก็เลี้ยงปลาจังซี่บ่ครับพ่อ
ครับผม
อ๋อ
ก็เลี้ยงกบนำอยู่นั่นแต่ว่าหาบ่ได้ผลดอก
เอ้าเป็น
บ่กบกับบ่หอยเออ
อ๋อครับพายามไปเบิ่งแหน่ครับมีหยังเฮ็ดหยังแหน่
เบิ่งเบิ่งหยังก่อนเบิ่งปลาก่อนบ่
ครับเบิ่งปลาก่อนก็ได้ครับพ่อ
เออเออหามาเบิ่งปลาเบิ่ง
อ่าไปชมเบิ่งครับพี่น้อง
เออเออ
อืมเลี้ยงไก่เลี้ยง
ไก่ก็มี <laughs>
อันนี้คือกันไหมที่ครับ
ครับผม
เป็นพื้นที่สามไร่เนาะพ่อเนาะเฮ็ดนาคือกันอยู่บ่ครับพ่อ
เออ เฮ็ดนาสามไร่
อืมเฮ็ดนาสามไร่
อืม อืม
แล้วก็พื้นที่
โอ้ยทางงานก็ยากเด้บัดนี้
พื้นที่ที่เราเอามาเฮ็ดอยู่นี่ก็สามไร่คือกันบ่ครับ
สามไร่
เป็นหกไร่บ่ครับทั้งหมด
เออเป็นหกไร่ทั้งหมดทั้งนา
อ๋อรวมทั้งนาหกไร่ครับพี่น้อง
อืม เออหน้าแล้งก็ปลูกข้าวโพดว่าซั่นติ
โอ้นาแล้งเขาก็มีกระโคดนำ
เออ
โอ้นี่ครับพี่น้องสาเพิ่นมาครับพี่น้องโอ้ลมเย็นดีแฮงครับลมเย็นดีเนาะพ่อเนาะหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง
เออ เออย่างให้ดี อืม
อู้เลี้ยงปลาหยังนะครับนี่
มันมีแต่ปลาดุกปีกายเลี้ยงปลานิล
ปลาดมันคือมันคืออันนี้แท้ครับพ่อน้ำคือใสดีแท้ครับ
อืม เออเลี้ยงปลานิลนั่นปีกายได้ขายแต่ลูกมันนะ
ครับผม
มันมันก็เลย
ปาด
บ้านนี้
เป็นปลาดุกหยังพ่อนี่
มีแต่ปลาดุกอันนี้แหละอีอุยกับรัสเซียบ่
อืม
เอามาหลายเด้มา สองพัน กว่าแต่ว่ามัน มันออกได้อยู่ว่าจังว่า
<laughs> มันจะอยู่ในนี่แหล้วครับพ่อ
เออ พอมาหันก็เอาเอาปลาจะได้เม็ดก็ปลาอันยังมาเลี้ยง
อ๋อครับ
บัดนี้มันมันมันตายนะมันปลามันนอกน้ำ น้ำมันเหม็นมันก็เลยแต่ปลาดุกนี่
บะ ครับอ่าพ่อ พื้นที่ตัวนี้สระนี่มันกว้างใหญ่ส่ำใดครับ
มันมันมันเป็นสาโครงการ
อ๋อสระโครงการสมทบ
เออ
สองพันห้าร้อย จังซี่บ่ครับพ่อ
อ่าแม่นแม่น
โอ
สองพัน้ห้า
ครับผมเฮาเลี้ยงมาดนแล้วบ่ครับนี่พ่อ
ห่วยจกแต่ สองสามปีแล้วว่าจกมานี่
บ้านเฮาเลี้ยงปลาเด้ครับเฮาก็เลี้ยงมาแต่ตั้งแต่พุ่นเลย
เออก็เริ่มแต่เริ่มเริ่มแรกแต่แต่แต่จกสาแล้วนะ
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง
อืม
น้ำคือใสเด้อครับพ่อเฮ็ดจังไดนี่
ที่แรกก็เลี้ยงปลานิ่น ปลานิ่นก็ขายลูกมันก็ได้ได้แต่ปีละหมื่นสองหมื่น
อืม เลี้ยงปลานิลขายนี่บ่ครับ
เออเลี้ยงเอาลูกมันขายเขาจะเอาไปปล่อยนะ ลูกปลานิ่น
อ๋อเฮาขายลูกปลานิล
เออขายลูกมันนี่
บ่ได้ขายแม่มัน
เออบ่ได้ขายแม่ขายแต่ลูกมัน
มันก็ออกเรื่อยๆแม่นบ่ครับปลานิลอ๋อครับ
เออๆแต่ว่าขายให้เขาถูกดอก <laughs> ขายโลละห้าสิบบาท
โลละห้าสิบบาท
เออทั้งทั้งน้อยทั้งใหญ่เอาเบิด
โอ้ขายเป็นโลโอ้บ่าวสลามมาบ่ทันเนาะสิได้ซื้อไปเลี้ยงครับโล
มีปีกายล่ะบัดก็เลยมาปลูกข้าวโพดก็เลยสูบอันอันหดข้าวโพด
โอ
บัดนี้แม่เพิ่นว่ามันมันมันกินน่ะมันบ่แซ่บเพิ่นว่ามันตัวน้อย <laughs> ก็เลยมาลองหัดเลี้ยงปลาดุกเบิ่งนี่มันสิเป็นจังไดซั่นนี่
้ ครับ ครับตัวปลาดุกนี่เฮาเพิ่งมาเลี้ยงใหม่บ่ครับ
เออเฮาที่มาเลี้ยงนี่ล่ะว่างนี่ล่ะเฮาแต่ได้ว่างฝนนี่ล่ะนี่
ครับ
อืม
อู้น้ำใสแห้งครับพี่น้องเป็นตะกินแห้ง
อืม
เห็นเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้เกียร์ไกลๆเบิ่งพ่อ
ก็
เบิ่งดีครับพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็เคลียร์ติล่ะ
โตดำดีแห้งครับพี่น้อง
อืม
สภาพน้ำนี่บ่บ่เน่าบ่เสียนะครับพี่น้อง เบิ่งเด็กปลาอีพ่อเพิ่น
<laughs>
โอ้ ปล่อย สองพัน เนาะพ่อเนาะ
เนี่ย สองพัน มันก็จักสิ
เริ่มจับขายแล้วบ่ครับพ่อ
บ่บ่ว่ายังยังยัง
ยังอยู่เนาะ
ว่าสิว่าจะกินนี่ละน้ำหนาแล้งนี่ล่ะนี่
อ๋อเลี้ยง ครับ โอ้เบิ่งดีครับเป็นตาอ่อนซ้อนแห้ง
ปลาดุกก็ได้
น้ำผมมักน้ำนะน้ำ
แต่ว่าปลานิ่นนี่คันมันเลี้ยงนี่ห้วยมันหลายกว่านี้เด้เห็นว่าเอาเอามือนี่ซ้อนเขาก็ได้เลยนะ
หลายกว่านี้บ่ครับ โอ
ส่วนนั้นเลย้เด้อ
ส่วนเอาเลยก็ได้
เออแต่ว่าปลาดุกนี่มันมันหลายมันอันบ่แต่ปลานิ่นห้วยหลายดีนะยามมันนี่
อืม ตอนนี้ยังมีอยู่บ่ครับปลานิล
บ่บ่บ่เอาออกเบิดแล้วเพราะว่าคือสูบ
เอาออกเบิดแล้วเนาะ
หดข้าวโพดปีกายออกเบิดสูบออกให้เบิดเลย
ครับ อื
มันก็เลยเอาปลาใหม่นี่มาเลี้ยง
ม เป็นปลาดุกเนาะครับ
เออ แต่ว่าปลาเป๊ก็เลี้ยงอยู่แต่ว่ามันตายมันมันนอกน้ำมาหั่นนั่น
โอ้พี่น้อง ครับผม
เออปลาอันจะได้เม็ดปลาหยังล่ะอีสบปลาอันนี้นวลจันทร์นี่มันตาย
<laughs> เนี่ยเบิ่ง
เหลือแต่ปลาดุก
ลอยน้ำลอยไหลลอยไหลอยู่ครับพี่น้องโอ
เออ้ มามามาเบิ่ง
เป็น ครับ
สวนกล้วยสิบัดนี้
เป็นตาอ่อนซ้อนแห้งครับพี่น้อง
อืม
อ่า
ปลาก็ได้
นี่พ่อเพิ่นสิพายางชมเบิ่งนะครับ
อืม
อยู่นี่เฮ็ดกับไผเนี่ยครับพ่อ
โอ้ยอยู่แต่กับแม่
อยู่สองคนบ่ครับ
สองคนกับแม่กันลูกกับผู้หนึ่งก็เฮียนโอ้ไปทำงานอยู่อั่น หยังล่ะอยู่ อันนี้สีเมืองยนต์
ศรีเมืองยนต์
เขาจะได้สองสามเดือน
อ๋อกลับไปมีงานประจำเฮ็ดเนาะครับเนาะ
เออ
อีพ่อก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่บ้านเฮา
เออ
หลักๆอีพ่อเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
ก็เฮ็ดอัน ให้หน้านี่ล่ะทำ
โอ้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่เนาะครับ
เออบัดนี้ก็ นี่ก็ไปฟาดของพร้าวเพิ่นอยู่หั่นน่ะนั่น
อ๋อมีฟันบักพร้าวนำ
เออบางมาจังหวัดก่อนนี่ล่ะ
ครับแล้วกล้วยนี่เป็นกล้วยพันธุ์หยังครับพ่อ
มันเป็นของอันราชนีครับอัน นี่ล่ะกล้วยน้ำว้านี่ล่ะ
อืม
บัดนี้ก็อิหยังตัวนี้มันกล้วยอัน ยังหอมทองอยู่แต่ว่ามันจะพันธุ์หยัง
หอมทอง อ๋อหอมทองก็มีครับพี่น้อง
เออ
โอ้อยู่นี่ก็เอาแกบเอาแกบมาใส่เฮ็ดหยังครับพ่อนี่
โอ้ยว่าเอาใส่มันนี่ล่ะมันหลวมมันหยังเพราะว่าให้มัน อันเนี้ย
อืม
หน่อมันเกิดขึ้นงามๆนี่ล่ะ
ให้หน่อมันเกิดขึ้นในหากมันหากินได้เนาะพ่อเนาะ
เออแต่ทั้งมาปกหญ้าปกยุงหญ้ามาหลาย
ครับ
อืม นี่นี่ก็ปลูกแต่ปีกายนี่นะปลูกปีกายนี่
โอ้นี่ครับ เครือกล้วยเพิ่น
อืม
โอ้เบิ่งดีครับมีแต่เครืองามๆเนาะพ่อเนาะ
อืม ว่าเขามาเอาสามสี่เครือไปใส่กฐิน
โอ้ย ตัวนี้กล้วยอีหยังครับนี่คือ
เขาเขาเขาราชนี
เครือใหญ่ อ๋อกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนี่บ่ครับพ่อ
อ่าอ่า
กล้วยพระราชินีเนาะครับเนาะ
เออ
ปาดมันได้จักหวีแล้วครับนี่มันสิยี่สิบ
สิบ สิบสิบห่วย
สิบขึ้นบ่ครับนี่
สิบสามบ่เนี่ยนับเบิ่ง
สิบสามเลย
มันสิบสามหวีแต่ว่ามันหังบ่น้อยบ่ค่อยใหญ่ดอกมัน
ปาด อืม
มันบ่ทันเต็ม
มันบ่ทันเต็มเนาะครับ
เออมันมันนี่ล่ะ เครือนี่เครือสุดท้ายหมู่
โอ้
อืม
ครับผม โอ้อยู่นี่เลี้ยงหยังครับพ่อ
โอ้ยมันท่าได้อย่างกบนั่น มันตายเออบ่เห็นบ่เห็นดอก
<laughs> มัน อืม
อืม
มันก็ปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงบักหอยบ่ครับ
หุ่นบ่หัวอยู่หุ่น
อ๋อ
เออ
เบิ่งดีครับ
อืม
ดีแฮง
นี่แล้วมัน
ร่มรื่น
ตัดออก แต่มันยังก็เฮ็ดไปซั่นล่ะมันเพราะว่าซุปีก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายล่ะ บัดนี้ควายงัวมันบ่ได้เลี้ยงก็เลยเอามาปลูกต้นกล้วยใส่
อ๋อครับ ครับผม
อืม
อืมนี่บ่ครับ
ตัวนี้มัน กบทั้งกบทั้งหมกหอย
ทั้งกบทั้งหอยเฮาเลี้ยง กบไว้บริโภคกินเองบ่ครับ
เออ
แล้วก็หอยนี่เลี้ยงหอยหยังครับพ่อ
บ่หอยเชอรี่หอยเด้อเอาเอาอันนี้นะเอาไข่มาเพาะเอา
โอ้เอาไข่เพาะเอา
อืม
หอยหอยเชอรี่บ้านเฮานี่บ่ครับ
เออ เอามาเอามาใส่กระจาดนี่นะก็ให้มันขูลงนะ
อืม อ๋อให้มันฟักแล้วก็ลงน้ำไปเลย
เออมันฝากลงน้ำนี่แหละ
ครับผม
อืม
ว่าจะใส่ตำบักหุ่งเนาะพ่อเนาะแนวกินจะบ่ได้ไปหานำห้วยนำฮ่อง
เออ <laughs> แม่นอยู่แต่ว่ามันได้กินดอกมันหน่วยมันใหญ่เท่าบ่มือนี่
ครับ กำลังไงกำลังเจริญเติบโตอุ้ยกล้วยเพิ่น
<laughs> เออ
ก็เครือใหญ่
อืม
คืองามนะครับพ่อ
อ่างามอยู่
โอ้เนาะครับเนาะ
เออ นี่แล้วมันมันเริ่มแรก เครือเครือคือต้นแรกนะ
ป๊าด นี่คือต้นแรกจะเป็นจังซี่
เออเออต้นแรกมันนี่
โอ้ต้น
พี่กายนี่ก็เอาเฟืองอยู่อันหน้านั่นน่ะสามไร่เอาขึ้นมาเอาเอาขึ้นมาใส่นี่เบิด
เฟือง เฟืองเขาเอามาใส่เหงาใส่ในป่านี่บ่ครับ
เออเออปกเงานี่ในป่านี่นะมันก็สิเน่าบัดนี้
โอ
อือ้ก็จะว่ามันงาม
เขาก็จะหากินเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยบ่ต้องใส่หยังยากเลยแม่นบ่ครับพ่อ
เออแม่แม่นแม่น เออ แม่นอยู่
ป๊าดดีแฮงครับพี่น้อง
หลายอย่างเรานี่บ่จักหยังน่ะข่า
ข่าก็มีเป็นข่าหยังครับพ่อ
เออ ข่าเหลือง
โอ้ข่าเหลืองกับปลูกเนาะครับเนาะ
เออ ข่าเหลืองข่าหยังน่ะเนี่ยเนี่ยตัวนี้ก็กบบักเงาะนี่มันสิได้กินบ่กบเงาะนี่
อืม โอ้เฮ็ด โอ้ยได้แม่ครับระดับปลูกระดับนี้แล้ว
ลองลองลองเบิ่ง
<laughs> ครับ
เออ
โอ้ข่าเหลืองเบิดบ่ครับปลูกอยู่น้ำนี่
นี่เออนี่ข่าเหลืองนี่
อืมมีหลายอยู่บ่ครับพ่อข่าเหลือง
อืม มันก็มีเท่านี้ที่เขาได้เอาน้ำเพิ่นมาขยาย
เฮามาขยายพันธุ์เอา
เออเอามาวังนี่แหละวังฝนตกนี่แหละขยายมาให้แต่คันบ่ว่าได้หลายปีไปจังจังสิได้อืม
ครับผมโอ้ จังสิแตกกอเนาะครับเนาะ
เออ นี่ว่านี่เอาขึ้นมาใหม่ดอกนี่ว่าสิคูณเฮ็ดเรือนให้ลูกก็เลยว่า มันบ่ได้เฮ็ดง่ายก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่ง
อืม ตัวนี้เฮาขยายออกมานี่นำเนาะครับ
อืม เออ
ตัวนี้ว่าสิปลูกบ้านแม่นบ่ครับ
ปลูกบ้านนั่นนี่
เฮาก็เลยมาสร้างประโยชน์ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออซ้ำได้อันมีเงินมีทองมาเฮ็ดซั่นเนาะ
ครับตัวนี้เฮาได้ลงหยังแหน่ครับพ่อ
ไส
ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกบักเขือบ่ครับนี่
เออนี่ล่ะบักเขือนี่ล่ะนี่ผมแต่มาปลูกนี่หว่าง
อืม
สองสามมื้อนี่นี่
เพิ่งเอามาปลูกเนาะครับเนาะ
เออ
กำลังจะติดครับพี่น้อง
เออนี่ล่ะ
อ่าหดน้ำอีกสองสามมื้อก็คืนกลับคืนมาเนาะพ่อเนาะ
แนวปลูกแนวกินก็ดี เออ
ปลูกพริกปลูกบักเขือเนาะครับไปกินหม้องนี้
เออแม่นอยู่ ก็ฟังพุ่นก็ปลูกกล้วยเห็นบ่เอาอั่นเปลือกพร้าวใส่
อ่า ครับผม
ให้ฟังให้มันทำทำตกเรือน
โอ
เออ้ เพื่อว่าให้มันแบบว่าหญ้าบ่เกิดนะ
อ่า ครับผมครับ
อืมเฮ็ดจั่งใดแนวไปไสบ่ได้แล้วก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้ตั่วเนาะ
อืม แม่นครับอยู่บ้านเฮามีความสุขดีครับ
เออ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปเรื่อยๆครับ
อืม ว่าซั่นล่ะ อืมแนว
โอ้ไม้ผลก็มีเก็บทุกอย่างเลยเนาะพ่อเนาะ
มีอยู่อืมมีหลายอย่างอยู่แต่ว่ามันหั้นบ่ได้ผลนี่ตอนนั้นก็กบบักลำไยน่ะก็ซ้ำนั่น
<laughs> ครับกำลังเริ่มเฮ็ดเนาะครับเนาะ
อา นี่ก็กกบัก
โอ้บรรยากาศดี
ม่วง
บักม่วงพันธุ์หยังครับพ่อ
ห้วยตัวนี้มันหยังดอกบักแด่ๆนะนี่
อืม
หน่วยแด่นี่
อาร์ ทู อี ทู บ่ครับ
สิแม่นบ่จัก
หน่วยแหล่ๆแม่นบ่ครับ
เออ
ใหญ่ๆมะม่วงแอปเปิ้ลนะครับพี่น้อง
เออตัวนี้ก็บุบุคโลบ่นี่ลูกส่งมาให้นี่
โอ้ ปลูกทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะหน่อไม้ฝรั่งก็มีครับพี่น้อง
เออ เออมีเบิดแต่ว่าหายังบ่ได้กินอยู่
โอ้ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับสะสมไป
เออ นี่ล่ะกำลังเริ่มปลูกนี่
อืมครับผม
อือ เทื่อมันได้กินมันสิกินบ่
โอ้บักทันก็มี
ทีนี้พาน้ำนมปีกายหลายเด้
โอ้ได้ได้กินหน่วยแล้ววะติครับตัวนี้
หน่วยๆอยู่ แต่ว่าบ่งแต่คันบ่ฉีดยาก็บ่งหลายแรงเด้
โอ้เนาะครับของคู่กันเนาะครับกับบ่ง
บ่งลง เออ คันนะเขาฉีดหวานฉีดยาเออก็พอได้กินอยู่ดอก
อืมครับผม
ก็อยู่ นี่ล่ะม่อนปลูกใหม่นี่นี่
โอ้
ฟังนี่
ครับฟังท่านี้เฮาขยายออกมาปลูกใหม่แม่นบ่ครับ
เออ
เป็นพันธุ์พันธุ์ไหนครับนี่
นี่ละแบบเดียวกันนี่ล่ะนี่
แบบเดียวกันนะครับ
เออตัวนั้นก็หอมทอง
โอ้มีฮอดมีฮอดบักกอกน้ำครับหลายต้นเนาะครับบักกอกน้ำนี่
ตัวนั้นบักแซว
ครับผม
นี่ล่ะนี่เอามาใส่นี่
อืม
เสียวให้มันงาม
โอ้นี่บ่ครับอีพ่อไปฟันบักพร้าวม่วนนี่บ่ครับ
เออดีล่ะนี่
แล้วก็เอามาใส่จังซี่
เออเอาเอามาเอามาจากนี่มาฟันอยู่นี่นี่สูบมาเอาหน่วยมาฟันอยู่นี่นี่เพราะว่ามันฟันอยู่พุ่นน่ะวันมันขาขันสุกเปลือกมัน
โอ้ ขานสุกเปลือก
เออเขาส่งหน่วยดีกว่า
โอ้
อืมเดี๋ยวมาใส่ลองเบิ่งมันมันสิได้หญ้ามันหลายอะนะเห็นบ่หญ้ามีแต่หญ้าหวายนี่
โอ้ดีเลยแล้วครับนี่เขียวต้นกล้วยเขียวเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่นอยู่
เฮาเอาตัวนี้มาใส่เบิ่งติล่ะครับพี่น้องเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยเลย
เออ มันเขาได้ปลูกในใดได้ปลูกบางอัน
โอ
บางเดือ้นหกได้นี่
ครับ ครับผมอื
นี่นะสิได้อัน
มเขียวงามแฮงครับพี่น้อง
สิได้ขายต่อไปอีกนี่
ครับโอ้นอน
มันก็บ่หลายดอกเบิดอยู่นี่ประมาณร้อยสามสิบกว่าต้น
ร้อยสามสิบกว่า
เออนี่กล้วยนี่
ครับผมโอ้หน่วยเป็นตาอ่อนซ้อน
อืม ก็ก็ที่ที่ที่ว่ามันได้อันผลไปแล้วก็ประมาณยี่สิบ สามสิบเครือ
ครับผม
อืม
โอ้เบิ่งสิครับพี่น้อง
เฮ็ดไปซั่นละ
นี่หน้าบ่าวสลามจะได้จังสีหน้าไปใส่สวนเจ้าของคือกัน
โอ้ย
โอ้ดีแฮงเลยครับพี่น้อง
แม่นอยู่คันมันอันนี้ก็จะว่าอยากได้จังซี่จังว่าเลยขอเขามาเพิ่นมาฟันอยู่กับบ้านนี่กับเรือน
ครับ อ่า บ่ต้องห่วงว่าสิ
เออ
หกว่าติครับพ่อแฮงอยากได้มาใส่แฮงดี
เออนี่ละ เออนี่ละบักลำไยนี่มันกำลังอันนี้ว่าเอานี่มาใส่มันกำลังขึ้นงาม
อืมลำไยก็มี โอ้ถ้าเราเอานี่มาใส่มันซุ่มเนาะครับทั้งไต
เออซุ่มๆเออแม่นแม่นอยู่
มันซุ่มมันก็จะหากินได้นะครับพี่น้อง หาอาหารได้
เออนี่บักแซวก็ได้ผลแล้วนะนี่
โอ้ อืมนี่ครับประกอบน้ำเป็นพันธุ์หยังครับพ่อตัวนี้
โอ้ยจักสิว่าพันธุ์หยังเนาะแนว
โอ้หน่วยนี่ครับพี่น้อง
ให้เขาซื้อมาให้ เออ
หน่วยออกผลผลิตออกผลผลิตปีนี้บ่ครับพ่อ
หน่วยมัน แม่นนี่เราเขาแต่ได้ปีนี้ล่ะเออ
อืม ปลูกมาแล้วจักปีกว่าครับ
โอ้ยปลูกประมาณ สามสี่ ปีดอก
อืมสามสี่ปีก็ได้ผลผลิตเนาะครับเนาะ
เออโอ้ยปลูกหลายอย่างอยู่คือคือคืออยู่โคกพุ่นอยู่นาน้ำพ่อพุ่นก็ปลูกกันไม้ยางไม้ยางก็ได้ปีนึงก็ท่วมหัวล่ะ
ครับ โอ้มีสวนป่านำบ่ครับพ่อ
มีสวนป่าอยู่พุ่นสองไร่อยู่โคกพุ่นแล้วก็ยังล่ะกกยางยางก็สิเริ่มกรีดปีนี้ล่ะ
โอ้ โอ้แสดงว่าอีพ่อนี่วางแผนไว้มีหลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะดีๆครับ
ยางก็ได้ เออหลายหลายอย่างหลายแนวอยู่
อ่าอ่าสุดท้ายนะครับพ่อเฮ็ดจังสีมีความสุขบ่ครับพ่อ
โอ้ยก็ดีเด้อล่ะยามอันนั้นก็พอได้ขายให้เขาอยู่
อืม
เออเพราะว่าเขาไปขายกับตลาดนี่บ่เขาก็มาเบิ่งเอากล้วยแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับอืม
เออก็พอได้มื้อละเมื่อวานก็ได้ สองสามร้อย อยู่เด้ล่ะเมื่อวานก็ได้เอ้อเขาไปใส่กฐินแหน่แม่นบ่ล่ะ
โอ ครับเฮาก็ได้มาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ก็ก็ใครก็เฮาอยู่ซื่อๆ
ครับผม
เออ
มีความสุขทางใจเนาะพ่อเนาะได้เฮ็ด
เออซั่นตั่วเนาะเออคันเฮาสนใจเออเฮ็ดหยังมันก็ไคอยู่ดอก
อ่า ครับผม
เออคันเฮาบ่สนใจมันก็จั่งซี้แหล้วก็ปล่อยไปก็หญ้าหลายๆติ
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
แนมไปก็บ่สบายหูสบายตาเนาะพ่อเนาะเห็นจังซี่แล้วโอ้ก็ชื่นอกชื่นใจเด้อครับพี่น้องเขียวนะครับ
แม่นแม่นอยู่ เออ เออจังว่าคันว่าขี้ไก่ลงมาสิปลูกข้าวโพดเขาแล้วนี่
อ่า ครับผมจักหน่อยจักหน่อยอีพ่อก็สิเฮ็ดเป็น
พอได้ใช้นำเพิ่นซั้นดอก อืม
ปลูกแบบพืชหมุนเวียนนะครับมีเงินก้อนได้ใส่อีกนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น เออ เออก็ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดเดะล่ะ
อ่าเฮ็ดไปเนาะพ่อเนาะซ้ำมีกำลังนะครับ
เออแม่นอยู่ เออ
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้อง
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
อ่า
อืม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องบ่าวสลามก็จะขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับเด้อพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณอีพ่ออีกทีนึงครับผมสวัสดีครับ
อืม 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 ครับครับครับสวัสดีครับอืม